น้องบอกว่าอยู่โน่นไม่ได้กิน หมูย่างกับก๋วยเตี๋ยวเรือเลยซื้อมาฝากค่ะ
โอ้ยมันเย็นพอแล้ว
พรุ่งนี้กลับแล้ว อ่ะ โอเค ไอห้างโลตัสอยู่ใกล้กับคอนโดป้านะเดินมา ประมาณ10 นาทีเดินช้าๆนะ มีทุกอย่างค่ะ มีที่ทำกุญแจด้วยไม่แพง ธนาคารก็มี นี่เอาเลทมอลค่ะ ไอ้นั่นคือถนนใหญ่ ถนนใหญ่ไปบ้านป้า เดินจากห้างมา2 นาทีก็ถึงคอนโดป้าแล้วค่ะ ได้เลี้ยวตรงนี้นะ เลี้ยวตรงนี้ตรงไปเลยก็จะถึงเลย อ๋อเลี้ยวสองเลี้ยวก็จะถึงคอนโดป้า เดินตรงไปเลยค่ะ ก็จะทะลุไปถึงคอนโดเลย โอ้ดอกคูณขึ้นมาแล้วค่ะ สวยงามที่หน้าคอนโดป้า พระเอกบอกฉันไม่อยากกลับสวีเดนเลย อยากจะอยู่เมืองไทย ทั้งหมดมี19 ชั้นค่ะ ของป้าอยู่ชั้น16ตรงโน้น อากาศเย็นเย็น โอ้ โอ้ ตื่นเต้นตื่นเต้น คนรวย ดมฮอเพงอ่ะดมแบริกฮอเพงอ่ะ จะเห็นนกพิราบขาวค่ะ มันร้ายร้าย ขนาดเราทำความสะอาดเอามุงลวดใส่มันยังมาถ่ายมูล ใส่ ไอ้ มุงลวดป้าเลย มันคงโกรธ ที่มันไม่ได้มา เป็นบ้านพักอาศัยอีกต่อไป กินทุเรียนก่อนกลับไปสวีเดนค่ะเพื่อนๆ ดูน่ากินทั้งนั้นเลย ตลาดนัด ไอ้ที่เทพประสิทธิ์หน้า ไอ้ คอนโดนะคะเพื่อนๆนี่มาซื้อผ้าปูที่นอน ไว้รับรองเพื่อนจะมาเที่ยวหา Bye bye see you 3 year 2 year 2 year แน่